ใจพิสุทธิ์
ก็ของเรื่องเราเป็นเรื่องที่3เนอะแล้วก็ยังคงตามหาตัววิไลรำพาอยู่ว่าเอ๊ะจะได้มาเจอในเรื่องนี้หรือไม่แล้วก็เป็นเรื่องของเราจะเป็นเรื่องในโรงเรียนด้วยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบ เหมือนการเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยเนาะคือตัวรณจักรอะรับเด็กมาเลี้ยงเราตัว มาเข้าโรงเรียนที่เราสองคนเป็นครูสอนอยู่แล้วเรื่องวุ่นๆก็จะเกิดในโรงเรียนด้วยค่ะ
ทางเราคู่เราเป็นไงบ้างฮะเราเป็นอะไรฮะเทพ
ผมก็เป็น รณจักรครับผมก็เป็นตำรวจ กองปราบปรามครับผม ก็ อย่างที่พี่อุ้มเล่าให้ฟังครับก็คือมารับ น้องมาเลี้ยงแล้วก็น้องคนนั้นก็เข้าเรียนกับ
ลิงมาแล้ว
คุณครูหนูพุก
ลิงมาแล้ว
รณจักรก็ได้อ้าวลิงลิงมาละ โอ้
ฝั่งนี้ไหม เธอคู่ ตรงกลางป๊อปจำไม่นะตรงกลาง โอเคอ่ะต่อต่อ
ครับรณจักรก็ไปแบบว่ารับส่งน้องที่โรงเรียนแล้วก็ได้เจอคุณครูหนูพุกแล้วหลังจากนั้นก็ หลงรักกันทันทีครับผม
นี่
อ่ะครับคู่เราละฮะ
ครับผมก็เป็นครูพระครูพละ
ภาระ ภาระ
<laughs> ครูพละครับก็คือจริงๆตอนแรกคือเราแบบทำงานกับหนูพุกเราก็เจอเขามาแบบ เหมือนเกือบเกือบตลอดอะ
อืม
แล้วเขาก็จะเป็นผู้หญิงคนแรกที่เราชอบเพราะว่าเราเจอเขาทุกวันแบบชอบความแบบ ง่ายๆของเขาจนแบบเรื่อง คนนี้เข้ามาเราก็จะเริ่มแบบเฮ้ย
แบบก็จะเริ่มคอนฟ
ใครวะไม่ชอบหน้าละอะไรอย่างเงี้ย
lict กันนิดนึงแบบ อ่า
พอเรื่องราวมันดำเนินไปเราก็จะเจอกับหลิงหลิง
แอนนี่
แอนนี่ครับก็คือมาแบบเพียบพร้อมเป็นอะไรนะ เป็นเซเลบ
เป็นเซเลบสมัยนั้น
<laughs> สมัยนั้นด้วย
สมัยนั้น
เราก็จะมีความแบบจริงๆตอนแรกเราไม่ชอบเพราะว่าเหมือนด้วย character ของแอนนี่เขาจะเป็นคนที่แบบเพียบพร้อมแล้วก็มีความแบบสวยเลิศเชิดหยิ่ง
ใช่
เราก็จะรู้สึกว่าเราอะต่ำเตี้ยเวลาเราอยู่กับเขา
อื
แต่พอเราเจอปัญหาเราผ่านไปด้วยกันเราก็จะเริ่มเข้าใจกันมากขึ้นในตัวละครสองคนนี้
ม
ไหนคุณเล่าแอนนี่สิ
ลิงลิงนะฮะ
แอนนี่เหรอคะแอนนี่ก็ตอนแรกคือต้องพี่จักรก็คือเท
ครับ
คนเดียวเลยค่ะเพราะว่าคิดว่า เราคู่ควร อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่มองคนนี้เลยคือไม่ได้อยู่ในสายตานะคะ
อืม
ใช่แล้วสุดท้ายก็ได้เรียนรู้ว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ใช่
คือ
ซึ่งเป็น
ซึ่งเป็นครูแจ็ค
ครูแจ็ค เฮ้ย
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วเรื่องเราเชื่อมโยงกับภาคแรกยังไงบ้างฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
สำหรับตัวภาคแรกกับภาค เป็นในเรื่องของตัววิไลลำพาที่หายไปในตอนจุฑาเทพเนอะเราก็เหมือนกับว่าพอเขาหายไปอ่ะมันก็เรื่องราวก็ดำเนินต่อในรุ่นลูกก็คือมีจดหมายที่ส่งไปที่วังจุฑาเทพว่าแบบต้องการเหมือนแบบแค้นย่าอ่อนอะไรแค้นตระกูลจุฑาเทพมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนทุกคนก็เลยพยายามตามหาว่าวิไลลำพาอยู่ที่ไหน
อืม ครูใช่ ครับ
จนเหมือนกับว่าเนี่ยก็เป็นเรื่องของเราแหละที่ตัวใจพิสุทธิ์เองอ่ะ ก็เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องมันจะ ดำเนินเกี่ยวกับว่าตามหาวิไลลำพาด้วยแล้วก็เป็นเรื่องความรักวุ่นๆของเราด้วยค่ะ
เราเป็นลูกของใครนะฮะ
ผมเป็นลูกของรณพีครับผมพี่เจมาครับผม
เป็นยังไงบ้างฮะ
ครับผม
ได้ดูมาก่อนไหมจากภาคนั้น
ได้ดูครับผมดูเรื่องของรณพีครับผมเหมือนแบบอยากจะเข้าใจว่าคุณพ่อเขาเป็นคนยังไงแล้วมันจะ reflect ในตัวของรณจักรยังไงบ้างครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามแบบว่า ใช้คำว่าขโมยความเท่จากคุณพ่อนิดนึงครับเหมือนเห็นเขาคือตัวละครของรณพีเท่มากๆครับผมก็พยายามให้รณจักรเท่สู้คุณพ่อได้ครับ
ฝากติดตามเลยฮะสำหรับใจพิสุทธิ์
ฝากเลยครับฝากเลย
นี่ต้องให้เทศ
โอ้ยอย่าเลยครับผมฝากไว้เลย
อุ้มอ่ะว่าไง
ก็ฝากติดตามละครใจพิสุทธิ์ของพวกเราด้วยนะคะ จริงๆอยากให้ติดตามทั้ง 5 เรื่องเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องของเราอ่ะคือเชื่อมโยงกัน แล้วก็ฝากแฟนๆจุฑาเทพนะคะ ติดตามพวกเรารุ่นลูกด้วยนะคะ
ห้ามพลาดครับผม
ครับ
ขอบคุณครับ
เสิร์ชนิดนึงนะคะ